ต้มไส้ขอด ต้มปอดพี่น้อง นะ ไส้ขอดพี่น้อง คักคักคัก ต่าวให้ไส้อ่อนก่อนพี่น้อง จักโบกกันพี่น้อง <laughs> จักข้าว จักหน่อยก็เป็นคุณลำยองเท่านั้นจักหน่อย เอ้า ขอโทษ ขอโทษ กินเบียร์แล้วมันเป็นสิล่ะพี่น้อง ไปเนี่ยขาหลังมามื้อนี้ เนี่ยขาหลังบักงามเลย สิมาก้อยวันนี้พี่น้อง มึงดูตับ ทั้งตับทั้งผ้าขี้ริ้วพี่น้อง บักงามเลย ก้อยนี่ ก้อยร้อยเลียดพี่น้อง มา โอ้โห นี่งัวน้อยอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ อยากฟักอยู่พี่น้อง ฟักของ โอ้ เนี่ยแม่งามคักแท้ จุแซ่บเลยนี่ นี่งัวน้อย คิดอยากฟักไหมพี่น้อง ฟักเหนียวๆ มื้อนี้คืออยากฟักเหนียวๆ เหนียวๆ ก้อยใส่ๆ บ่มีตอนพี่น้อง บ่มีตอนเลย ฟักใส่เลียดพี่น้องค่อยสิเหนียว บ่ฟักใส่เลียดบ่เหนียวเด้เนี่ย มันสิเป็นผง อยากให้มันเหนียวต้องฟักใส่เลียด สมัยแต่กี้ได้ตอนเลียดมันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเลียดมาฟักใส่ เที่ยวหยอด เที่ยวหยอดเลือด คันเฮาเที่ยวหยอดเลือดใส่ มันค่อยสิเหนียว แต่เฮาฟักแต่มันสิแห้ง มันสิบ่แซ่บ มันเป็นผง อันนี้อยากให้มันเหนียวเลยฟัก บัดนี้ใส่ตับพี่น้อง ใส่ตับ ใส่ผ้าขี้ริ้ว ใส่ทั้งตับ ทั้งผ้าขี้ริ้ว ทั้งไส้อ่อนละมื้อนี้ ก้อยแซ่บๆ แซ่บฟักพี่น้อง คิดอยากมื้อนี้ คิดอยากลาบเหนียว ตับกับผ้าขี้ริ้ว มึงดู ไส้อ่อนใส่นำบัดนี้พี่น้อง ไส้อ่อนคัก ใส่เลือดหลายๆ พี่น้อง สด หั่นหอมพี่น้อง หอมป้อม หอมต้น หอมแดง ใส่ต้มนะ หั่นใบบักกูดพี่น้อง ใบบักกูดใส่น้ำหอมๆ ขมบีพี่น้อง ขมคักขมแน่แต่ว่า <laughs> สิแล้ว ก่อนอื่นบีใส่ เกลือใส่พี่น้อง ก้านใบบักกูดเด้อนี่พี่น้อง เบิ่งแนวอื่นเด้อ ก้านใบบักกูด อ้าย มาเป็นตะขมแท้ นี่พี่น้อง บักพริก จับๆเลย ย่านบ่เผ็ด โอเล่เลยมันพี่น้องเอ้ย ดู ลาบเหนียวเด้อนี่พี่น้อง ใส่ไส้ ใส่ตับ คันแทนา 30 กีบ ป๊าด หอมบักพริกเด้อพี่น้องเอ้ย หอมพริกข้าวคั่ว คั่วใหม่ ใส่บักนาวจักเปียงพี่น้อง หอมลงบัด หอมพริกข้าวคั่ว สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพากินก้อยอีกพี่น้อง ก้อยแต่ก้อยฟักเด้ ก้อยใส่ไส้อ่อน ใส่ไส้อ่อน ใส่ตับพี่น้อง โอ้ย ก้อยลอยเลือด ผักก็มีบักถั่วลันเตา ผักกาดหิน ต้นหอมล่ะพี่น้อง ดอกหอมนี่แหละ ดู กินแก้คาว ต้มไส้ขอดพี่น้องกับปอดใส่กัน มา ก่อนอื่นก็มา แก้คาวพี่น้อง มา มาพี่น้อง แก้คาว มา แซ่บๆนำกันมื้อนี้พี่น้อง มา ติบข้าวนึ่งใหม่ๆฮ้อนๆเลยพี่น้อง มา พุ้นน่ะ มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ต้มไส้ขอด ต้มปอดพี่น้อง นะ ไส้ขอดพี่น้อง คักคักคัก เจ้าใส่อ่อนก่อนพี่น้อง ไส้ขอดพี่น้อง ตับกับไส้อ่อนพี่น้อง กัดนี่ คักคัก ไส้อ่อนมันก็ขี้ริ้วพี่น้อง ไส้ขอดพี่น้อง ว้า แซ่บคัก ไส้อ่อน ตับสอง ตับ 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 โอ้ ต้มฮ้อนๆ เข้าคักพี่น้องเอ้ย ต้มปอด ต้มไส้อ่อน มาตุนเอาบดเดียวพี่น้อง โอ้ แซ่บ ไส้อ่อนเน้นๆ เลยพี่น้อง จักโบกกันพี่น้อง <laughs> จักข้าว จักหน่อยก็เป็นคุณลำยองเท่านั้นจักหน่อย เอ้า ขอโทษ ขอโทษ กินเบียร์แล้วเป็นสิละพี่น้อง ขวดใส่ขวด อื้อหือ ส้มๆ คักพี่น้องคัก ตับใส่พี่น้อง จกตับก่อนนะพี่น้องนะ อื้อหือ มันเป็นหยังคือบ่ใส่ช้อนกลาง กินผู้เดียวพี่น้อง แซ่บ ต้มปอดต้มไส้อ่อน แซ่บแซ่บ โอ้ย อิ่มพี่น้อง อย่าว่ากันได้ กินบ่หมด หลาย ตับพี่น้องตับ จ้าพี่น้อง คลิปนี้เท่านี้ได้อพี่น้องนะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า เจ้อ้วนพาแซ่บจ้า จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า